สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปย้อนเวลาพาเที่ยวป้อมพระจุลจอมเกล้ากันนะครับผมสถานที่แห่งนี้นะครับมีแลนด์มาร์คมากมายไม่ว่าจะเป็นเรือหลวงแม่กลองนะครับศาลพระนารายณ์หรือว่าอนุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 นะครับเดี๋ยวเรานะครับไปรับชมสถานที่ต่างๆ กันเลยดีกว่านะครับผม และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ห้องเรียนของเรือลำนี้นะครับซึ่งใช้เรียนกันจริง ๆ เลยนะครับผมซึ่งห้องนี้เนี่ยสามารถบรรจุคนได้ตั้งแต่ 30-40 คนเลยนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับก็คือยุทโธปกรณ์นะครับที่ถูกปลดประจำการแล้วนะครับเราก็อยู่กับเรือหลวงแม่กลอง หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือยานแม่ของราชนาวีไทย และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ศาลพระนเรศพระนารายณ์นะครับ ซึ่งชาวบ้านและก็ทหารเรือที่นี่นะครับ มีความเชื่อว่าท่านเนี่ยได้ปกปักรักษาชายฝั่งทะเลที่นี้เอาไว้นะครับผมงั้นเดี๋ยวเรานะครับไปสักการะบูชากันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อนุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 นะครับ ซึ่งถูกสร้างขึ้นในปีพศ 2436 อยู่ในยุคจักรวรรดินิยม โดยเฉพาะช่วงวิกฤตการณ์รศ112 และยังถือว่าป้อมนี้เป็นปราการด่านสุดท้ายในการป้องกันกรุงเทพอีกด้วยนะครับ และตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็นจุดถ่ายรูปยอดนิยมอีกด้วย งั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันเลยดีกว่านะครับ
ต้องขอเล่านิดนึงว่าห้องนิทรรศการเนี่ยมันเปรียบเหมือนกับห้องเล่าประวัติศาสตร์แต่ว่าอันเนี้ยมันก็จะเป็นในรูปแบบที่ว่าเราเนี่ยต้องเข้ามาอ่านเองเพราะว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยจะอยู่ในห้องนี้หมดเลยนะตามที่เราเห็นเลยนะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาป้อม การสู้รบในช่วงวิกฤตการณ์รศ112ที่ว่าฝรั่งเศสเนี่ยเข้ามาบุกเพื่อพยายามที่จะบุกเข้าสู่ประเทศไทยเนี่ยก็เกิดขึ้นที่นี่มีอะไรเกิดขึ้นบ้างในที่นี้รวมถึงเรือรบที่ใช้สู้เนี่ยมันก็จะใช้กับลำไหนบ้าง แล้วก็มีถึงการจำลองเหตุการณ์ในการใช้ป้อมปืนเสือหมอบอีกด้วย ต้องบอกเลยว่าถ้าอยากมาห้องเนี้ยนะครับมันจะเปิดแค่วันเสาร์กับวันอาทิตย์เท่านั้นช่วงเวลา 10 โมงถึง 4 โมงเย็นนะครับผมมีเวลาจำกัดนะครับถ้าอยากมาเที่ยวให้แบบจุใจเนี่ยแนะนำให้มาวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพาทุกคนเนี่ยไปต่อกันในส่วนต่อไปดีกว่านะครับ
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปรับชมปืนเสือหมอบหรือชื่อเต็มๆก็คือปืนใหญ่กระบอกยาวระบบไฮดรอลิกแบบเสือหมอบจะเป็นยังไงเราไปดูกันดีกว่านะครับ ที่ด้านหลังผมนะครับนี่ก็คือปืนเสือหมอบ เป็นปืนที่ใช้รบกับฝรั่งเศสนะครับ ต้องบอกเลยว่าที่มาของปืนเสือหมอบเนี่ยอยู่ที่กลไกของมันครับเป็นกลไกที่อยู่ด้านหลัง เป็นกลไกของระบบไฮดรอลิกนะครับเวลายิงปืนก็จะยกขึ้นแล้วก็ยิงออกไป พอยิงเสร็จเนี่ยก็จะกลับลงมาซึ่งต้องใช้พลทหาร5คนนะครับในการใช้งานปืนตัวนี้เลยนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเรือหลวงแม่กลองหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือยานแม่ของราชนาวีไทย ซึ่งถูกสร้างขึ้นที่ญี่ปุ่นและนำมาใช้ในประเทศไทยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2480 งั้นเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยดีกว่านะครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ห้องครัวของเรือลำนี้นะครับ ทุกๆอย่างนะครับที่ทำอาหารก็จะอยู่ที่ห้องนี้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นหม้อหุงข้าวซิงค์ล้างจานหรือแม้กระทั่งจะเป็นกระทะหรือว่าแก๊สเนี่ยก็จะอยู่ที่นี่หมดเลยทำอาหารที่นี่หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูในส่วนต่อไปดีกว่าครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ห้องเรียนของเรือลำนี้นะครับซึ่งใช้เรียนกันจริงๆเลยนะครับผมซึ่งห้องนี้เนี่ยสามารถบรรจุคนได้ตั้งแต่ 30-40 คนเลยนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ห้องบังคับเรือนะครับซึ่งบังคับกันจริงๆนะครับมีทั้งเข็มทิศและก็ของใช้จริงๆนะครับผมโดยก็จะมีหน้าต่างนะครับโดยรอบเลยถ่ายเทบรรยากาศดีอากาศกำลังดีไม่ร้อนมาก อันนี้เป็นแผนที่ของแม่น้ำเจ้าพระยาแบบเต็มเลยนะเต็มอ่าว ก็จะบอกเลยว่าจุดตรงไหนมั่งของแม่น้ำ นี่ อย่างตรงนี้ เราอยู่ตรงนี้ก็คือจุดคอขวด ของแม่น้ำเจ้าพระยา ตอนที่เรารบกับฝรั่งเศสเราต้องกันตรงนี้ไว้ไม่ให้เขาเข้ามาเพราะว่ามันเป็นทางเย็นไหมมันเป็นทางแม่น้ำไหลเข้ามาปึ๊บเข้ากรุงเทพได้ง่ายถ้าเรากันได้ตรงเนี้ย ตัวของฝรั่งเศสที่เป็นพวกของอำนาจมันจะบุกเข้ามาไม่ได้เพราะว่ามันติดป้อมเรา ป้อมเราก็จะมีป้อมเสือหมอบที่คอยคุมตรงนี้ไว้มันเขาเรียกตรงนี้ว่าจุดยุทธศาสตร์สมัยก่อนเขาเรียกกันว่าจุดยุทธศาสตร์ โดยรวมแล้วนะครับผมเรือหลวงแม่กลองเนี่ยเป็นเรือหลวงประวัติศาสตร์ที่มีความยิ่งใหญ่สมจริงและเรื่องราวที่น่าสนใจ ถ้าเกิดใครมีเวลาว่างนะครับก็ลองมาแวะเยี่ยมแวะชมแวะเที่ยวกันดูได้นะครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับอีกจุดเช็คอินหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับนั่นก็คืออุทยานประวัติศาสตร์ทหารเรือนะครับเป็นพื้นที่กว้างเหมาะแก่การเดินเล่นพักผ่อนมากๆนะครับและก็ยังมีน้องลิงเดินเล่นไปมาด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างในกันแล้วนะครับที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับก็คือยุทโธปกรณ์นะครับที่ถูกปลดประจำการแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูอันที่เด่นๆกันดีกว่านะครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับตอร์ปิโดนะครับเป็นอาวุธปล่อยใต้น้ำนะครับสามารถใช้ได้ทั้งเรือและก็เรือดำน้ำซึ่งอันนี้เนี่ยเขาเอามาตั้งไว้ให้เห็นโครงสร้างนะครับว่าตัวตอร์ปิโดเป็นยังไงซึ่งตอนนี้มันก็จะมีแค่เปลือกไม่มีไส้ในแล้วนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ปืน 76/40 มิลลิเมตรนี่นะครับแบบ 78 ยิงเร็วมุมสูงปัจจุบันนะครับถูกใช้เป็นปืนหลอดสำหรับฝึกยิงและใช้ในพระราชพิธีต่างๆนะครับที่ ป้อมวิชัยประสิทธิ์นะครับผม และนี่ก็คือแกตลิง 10 ลำกล้องนะครับผมเข้าประจำการเมื่อปีพ.ศ. 2418 ถูกติดตั้งทั้งบนเรือและกรมทหารมารีนเอาไว้ใช้รบกับพวกห่อนะครับในภาคเหนือในปีพ.ศ. 2475 นั่นเอง และตอนนี้นะครับเราก็มาแวะทานอาหารนะครับที่สโมสรท้ายเรือแม่กลองนะครับตอนนี้เราก็สั่งอาหารในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูอาหารกันเลยดีกว่า โอ้และตอนนี้นะครับก็กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อร่อยมากทั้งปลากระพงทอดน้ำปลาเนี่ยกรอบนอกนุ่มในตัวก็ใหญ่เหมาะกับราคามากๆรวมถึงต้มยำรวมมิตรด้วยนะครับรสชาติจัดจ้านกำลังดีด้วยส่วนอื่นๆเนี่ยก็อร่อยตามราคาเช่นกันนะครับสำหรับใครที่มาเที่ยวนะครับผมขอแนะนำให้ทุกๆคนเนี่ยมาลองรับประทานกันได้นะครับราคาไม่แรงมากอย่าลืมแวะมาทานกันด้วยนะครับ
เดี๋ยวเรานะครับมาชมบรรยากาศโดยรวมของที่นี่กันดีกว่านะครับรวมถึงทุกๆที่ที่เราได้ไปมาในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ
ก็ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในช่วงสุดท้ายของคลิปนี้กันแล้วนะครับ บอกได้เลยครับว่าอาหารก็รสเลิศบรรยากาศก็ดีเยี่ยมแถมยังได้ความรู้อีก พูดตรงๆครับ คุ้มค่าจริงๆ ให้ไปเลย 10 เต็ม 10 ไม่หักสำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่เคยมานะครับ ผมขอแนะนำให้มากันเยอะๆเลยนะครับ และที่สำคัญครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และก็ชวนเพื่อนกันมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ เพิ่งเห็นมีร้านข้าวด้วย
เอาต่อทำไมไม่มีถังขยะเลยวะ
นี่ไงอาหารตามสั่ง
เอาอะไรไปทำไมไม่มีถังขยะเลยวะ
ลอง